สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่าว ได้ไม่ได้ก็ต้องได้
ไม่ใช่ติ่งมั้ง
วันนี้ฝ่าฝนฝ่าไฟแดงฝ่าทุกอย่าง
จริง
ใช่ไหม
เพราะว่าจะมาถ่ายเพลงนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง
วัน
ของ SuperM นั่นเอง
ถูกต้อง
เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยแม่แล้วก็กลั้นไม่ไหวต้องนัดเดี๋ยวนี้บอกมึงต้องถ่ายวันนี้คืนนี้เลย
ตอนบ่ายมีตอนบ่ายมีคนมือสั่น เหมือนน้ำตาลขึ้นเบาหวานขึ้นมือสั่น
จีบจีบ
มือจีบ
แล้วคือเราก็คือโดน spoil ไปนิดนึงเพราะว่าทวิตเตอร์ด้วยความที่ follow ไว้หลายช่องหลาย acc มาก และ SuperM ก็คือมากันจากแบบ
แตกแตนมาก
กี่วงอ่ะ มันก็ต้องโดนบ้างใช่ไหมทุกคน ก็เลยทักไปหาเต้ยว่าเต้ยมึงตายแน่
ทุกคนก็เลยบอกว่าออกจากทวิตเตอร์ก่อน
แล้ว พออ้อมทักมาซึ่งตอนนั้นก็กำลังนั่ง
ตีน้อย
นั่งกินตีน้อยอยู่ก็บอกว่า เป็นลม
สู้คิด
กลั้นมาก
สู่ขิดวันที่ดื้อไปแล้ว
เกี๊ยวหมึก
เกี๊ยว
หมึกยัดไส้คือแบบทิ้งทุกอย่าง
ทิ้ง
ต้องมาตอนนี้เลย
เกียว ต้องมาตอนนี้
ใช่
ไม่พูดแล้วเพราะว่าอยากดูเดี๋ยวไปพูดกันแบบตอนท้าย
เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนท้ายเนาะ
ใช่ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยปิ้วปิ้ว
โอ้ยเขินนะอยาก
ไปแล้วนะ
ไปเลยค่ะ
เราไม่เอาวงเข้ากันแล้วเหรอ
อะไรนะ
เราไม่เอาบงเข้ากันแล้วเหรอ เราเอาบงมาด้วยบง
โอ้ย
โอ้
อู้อู้น้อง MARK โอ้โหโอ้โห
เครื่องเพชร
จริง ชุดเครื่องราชมาอีกแล้วว่าแม่
โอ้โหพี่ TAEYONG
โอ้เพชรเต็มตัวเลยอ่ะ
ชอบพี่ TAEYONG ผมทรงนี้มากเลยอ่ะ โอ้โหไข่โอ้โห
อันนี้ดูเป็นแบบทหาร
อืมโอ้ย
โอ้โห โอ้ยพี่แบ๊ก
คิดถึงแบ๊ก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยพี่ TAEYONG แบบว่าเสื้อ
เต็มตัวเลยอ่ะ
โอ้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 
โอ้ยใช่
เพลงเพราะจังเลยอ่ะ
TAEMIN น่ารักมากเลยอ่ะ
มากินตรงเต็ม
น้องแป้น
โหโห มาแล้ว พอมา
โอ้
ผมสวยจัง
โอ้ my gosh
โอ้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 พี่ TAEYONG
โอ้ยผมดีมาก อื้อหือ TAEMIN
เนี่ย พี่ TAEMIN อ่ะ
โอ้ยน้อง MARK หล่อมากเลยอ่ะไม่ไหวแล้ว
ชอบวันนี้อ่ะชอบฉากตรงนี้มากเลยอ่ะ
โอ้โห
ว้าว ชอบเสียงเต้นจัง
จริง
เออ โอ้ย MARK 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 MARK
โอ้น้อง MARK
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อพี่แบ๊ก
โหชุด
โอ้ย
เปลี่ยนประมาณสักสามชุดได้เนาะ
สามสิบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้ย
อุ้ยหน้าเขาเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
BAEKHYUN ไฟจำแม่
ไม่ไหวแล้วดีมาก
อู้
โอ้
ว้าวโอ้
โอ้ยมีท่อน verse กับพี่แบ็คด้วย
มา น้อง MARK
อ๋อ โอ้พี่ TAEYONG กับใครโอ้ไม่ไหว
โอ้
LUCAS หล่อมาก
ลูคัสแบบ
มุมเสยก็ทำอะไรเขาไม่ได้เลยอ่ะ
ชอบเต้นชุดนี้มากเลยอ่ะ
นี่ก็ดี
จริง
ดีทุกชุดเลย
โอ้จริง
โห LUCAS รับบทถีบถีบเก่ง
โหแต่ผมแบบ
โอ้โอ้โอ้ยเต้นแรงมาก
ดีมาก
โอ้
ว้าว
ยังไม่
ยังไม่
เอาตกใจตกใจ
จบ
เอาเนียนเก่าวะ
เอาเป็นอันแบบเป็นแบบว่า
อ๋อใช่
อันเวิร์สแบ็กไปอันเก่าวะ
อันเก่า
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคืออันตั้งแต่อันแรกเลยปะ
ไม่ไม่เคยมีอันนี้เลย
เดี๋ยว อันนี้คือยังไม่จบใช่ไหม
หรือไปอันไหนแล้วเนี่ย อ๋อยังไม่จบตกใจ
ยังยัง โอ้
อุ๊ยมันต้อง continue อะไรหรือ
อืมต้องมีอะไรต่อ
ใช่
เปล่า
มันมันเป็น Monster and มันเป็น Monster and Infinity เรา
มันต้อง to be continue แน่
อ่
คิดว่ามันน่าจะยังมีต่อปะ
ๆใช่
า
แล้วมันเป็นตัว M กับ Infinity อันนี้การ correct
อืม
อุ้ย
อันอันนี้เดานะอันนี้เดานะเดาจากที่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาเลยนะเพราะว่า
อืม
มามาเพราะความรักอย่างเดียวอะ ก็คืออันเนี้ยคือ One Monster Infinity และต่อไปอ่ะมันจะเป็น
อื ม
Two Monster Infinity หรือเปล่า
อ่า
อันนี้คือมโนไปเองมโนไปเองมโนไปเอง
ไม่แน่ใจ
แต่แต่ว่าตะจากชื่อเพลงอะไรเงี้ยเท่าเท่าที่เตยลองดูมานะเขาบอกว่ามันเหมือนกับ
มันเอาสองเพลงนี้มานี่กันใช่ไหม
ใช่เป็น Monster กับ Infinity อะเป็นเพลงในอัลบั้มนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
อ่ะฮะ
เขาก็เหมือนกับผสมผสานกันจนมาเกิดเป็นเพลง One ขึ้นมา
อ๋อ
อื
อ๋อวัน
วัน
ใช่
วัน
เอารวมกัน
ม
อ่าโอเ
เป็นหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
เป็นหนึ่ง่ใช
ค
feel
อ๋
่
นั้น
อ
มันดูเหมือนยังไม่จบอะสำหรับเราอะ
ใช
จริงแม่มันเหมือน
่
มันดูมันค้างอะ
ยังไม่จบอะเพราะว่า mood มันเปลี่ยนเลย
อ่าแต่แต่ว่ามันอาจจะมีแบบ
mood มันเปลี่ยนไปเลยอะ
continue กับ เอ็ม วี อื่นก็เป็นไปได้นะเพราะ
อ่าต้องต้อง
จริงเป็นไป
ว่ามันเปลี่ยน feel
รอดู
ได้
ไปเลยอะเนาะเป็นแบบ
โอ้ย
รอ
ธรรมชาติ
รอติดตามว่าจะมีอะไรออกมาให้เซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่า
อ่า
ปล่อยมาอีกเลยนะคะ เอส เอ็ม เอาเยอะๆเลยจ้า
ใช่
อึ้งไงพูดไม่ถูกตอนเนี้ยคิดดูจะพูดอะไร
จริง มีแต่
ตอนนี้คือแบบ
เออ
ไม่รู้ต้องอวยใครก่อนเพราะว่าดีหมด
เออ
ดีหมดทุก
เลยอะ
แต่ว่าเนี้ยถ้าเกิด
คนจริงๆ
เขินอ่ะ
แบบพูดถึงแบบ
อืม
เซตอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็ดูเป็นแบบถ่ายอยู่ในสตู
ใช
ใช
นะไม่
ใช่
ไม่ได้ไปไหน
่เหมือนเดิม
คือว่าด้วยด้วยโควิดหลายๆอย่างมันทำอะไรข้างนอกไม่ได้ตั้งแต่ร้อยตั้งแต่
อ่า ใช่ใช่ใช่
TigerInside แล้วก็มาอันนี้ก็คือทุกอย่างอ่ะเกิดขึ้นในสตู
อยู่ในข้างใน
หมด
ทั้งหมด
สตู
เลย
ผ่านการเซตฉากเนาะแต่ถ้าเกิดมันเป็นตั้งแต่จ็อปปิ้งก็เห็นว่าแบบถ้าถ้า
อืม
เอสเอ็มแล้วสถานการณ์โอเคอะเอาว่า
อืมอลังมาก
น่าจะ
เขาคงไปถ่ายข้าง
อลังปัง
เออใช
นอก
อืม่ อืม
อลังปังเวอร์มากกว่า
อืม
แต่ว่าพวก
นี้
จริง
ซี จี พวกกราฟิกต่างๆก็ยังเป็น signature ข่อง
ก็คือว้าวอะแม
SuperM เลยนะอะไรที่มันดูแบบ
จริง
สุดๆไปสุดล้ำล้ำล้ำไป
ว้าวว้าว
ล้ำๆว่ะซาวแบบแปลก
เลยอ่ะ innovative
ใช
ๆ
เลยอ่ะ
่
อืม
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ
ขนเสียงสั่นเออ
costume
อ
โห
ื
costume ของเพลง
ม
ทั้งสามชุดอะแม่
เนี้ยทั้งสามชุดเนาะน่าน่าจะมีสามลุคหลัก
อืม
จริง
ๆลุคทหารลุคชุดดำแล้วก็
ใช่
ชุดเขียววะเอ้
ลุคแล้วก็ลุคชุดที่แบบ
เหมือนชุดแบบชุดหนังหนังชุด
ยชุดสีสี อ่าชุดนาง
ใช่
กีฬากีฬาหน่อย
ใช
อ่าเธอชอบชุดไหน
สี่สี
เราชอบชุดทหารมากเลยอะ
กัน เราชอบ
เออ
แล้ว
ชุดเขียว
สถานดี
คือแบบ
มรกต
แล้วคือเออเออเดี๋ยวค่อยมาพูด
เราชอบลุคสาม
อ่าเออ
ที่น้องเต้นสีเหลือง
เ
อ๋อ
ชุด
เสื้อฮาวายข้างใน
ออ
ไม่ว่าอย่าแม่
เราชอบชุดทหารไม่เคยคิดว่าชุดทหารมันจะเข้ากับเครื่องเพชรได้อะ
เออใช่ใช่
อุ้ยแล้วเครื่องเครื่องเพชรไม่ใช่น้อยนะ
เครื่องเพชร
เครื่องเพชรไม่ใช่น้อย
ใหญ่มาก
เครื่องเพชรแบบแน่นจนแบบ
กรุยหนึ่ง
เออเหมือนจะไปออกงานประมาณ
น้อง MARK คือแบบ
จริง
นึง
น้อง MARK คือเครื่องเพชรใหญ่มากแต่แบบแต่งกับชุดทหารอะคือ
กาล่าหนึ่ง ใหญ่มาก
เอ้ยแต่ว่ามันดูไปกับเขา
มันดู
ไปดูไปมันดูไปกัน
ได้นะ
เออมันดูไปกันได
ได้
มันล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแล้วอะแต่คือแบบเต้นกันจนแบบหูเพชรหลุดกันบ้างไหมวะน่ะ
้
จริงไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
จริงไปที่ MARK คนแรกเลยละกันพูดถึงน้อง
เออ
MARK แล้ว
อืม
เด่นตั้งแต่ผมแดงแล้ว
ใช
จริง
คือ่เด่นแบบกระแทกตาออกมาเลยแม่โอ้ไม่ไหว
หล่อมากแล้วความแรปของน้องมาก็คือ
แรปแซบ
แซ่บแซ่บ
แรปแซ่บตลอดแรปโหดตลอด
หมาลั่นหนึ่ง
มาล้านหนึ่ง
อยู่
แรป
ใช่
ไม่ไหว
มัสตาร์ดเพราะว่าสัญชาติแคนาดา แรปมัสตาร์ด
ได้ว่ะดีได้
เผ็ด
เผ็ดอะเอาเรียกว่า
เผ็ดเผ็ด
ร้อน
เผ็ด
เออ
และคือแบบว่าพอดูจากปกอะน้อง MARK เป็นคนเดียวที่ทำผมสีสว่างสี
ใช
ใช
แบบสีสว่างอะแล้ว่มันทำให้น้อง
่
MARK โดดเด่นออกมาเลยอะ
พุ่งออกมาเลย
อืมแล้วชุดเจ้าแม่นาคีของน้องมาก็คือ
<laughs> ที่สุด
ที่สุดสีเขียวมรกต
สี สีเขียวมรกต
อ๋อโอเค
ใช่
เป็นเจ้าแม่นาคีแบบโหชอบ
จริงแม่
ตามเพื่อน
ดี
มาก
ไม่ทัน
ดีดีชอบงั้นไปที่อีกคนนึงของหนึ่งสองเจ็ดเลยละกัน
อ่า อ่า
พี่ TAEYONG
ลูกส เสียงเล็กเสียงน้อย
ตอนนี้พี่กำลังอินกับการเลี้ยงปลาอยู่
ใช
จริงแม่
่ ใช่พี่ TAEYONG เลี้ยงปลาน่ารักมากส่งรูปปลามาให้ดูตลอดเวลา
เป็นไงคะ เอ็ม วี นี้
เราบอกเลยว่า ผมพี่ TAEYONG คือที่สุดตอนนี้เราชอบผมพี่ TAEYONG ตอนนี้มากอะ
ใช่ เตยชอบมากเวลาพี่เขาแบบทัดผมทัดโอ้
ทัดหูอะไรอย่างเงี้ย
เออทัดหุ่นหนึ่งทัดหุ่นหนึ่ง
เป็นผมสีเทาๆอืม
แบบพอดูเห็นแล้วก็ตายหนึ่งอะ อย่างเงี้ยเลยอะ
ดีอ่ะ
อยากทัดบ้างแต่ว่า
อยากทัดบ้างแต่ไม่มีผมผมไม่ยาวพอ
ชอบลุคไหนคะ
พี่ TAEYONG ชอบทุกลุคอะ
เออดีหมดนะเราก็ว่าไม่ติดเลย
จะเป็นคนรับบทที่เพชรเยอะที่สุด
อืมอืมอืม
จริงเป็นเป็นเป็นคนรับบทแบบทุกอย่างที่แบบอยากจะลองอะไรให้มาลองบนหน้าพี่
ตลอดกาล
TAEYONG รอด
เอ้ยแต่
จริง
หมด
ว่าก็คือรอดหมดจริงไม่ไม่
จะทองจะ
ใช
หาย
เงินจะ glitter จะอะไร
่
มันเหมาะมันเหมาะกับเขานะอืม
ได้หมดเลยค่ะ
แต่เขาคุมอยู่หมดเลยนะด้วย
ใช่
อืม
ด้วยหน้าด้วยลุคเขาคือ
จริง
ใช่
แบบมัน
เออ
เขาเอาอยู่ทุกลุคเลยอะ
ใช่มันมันไม่ได้ถูกเครื่องประดับหรือชุดอะพาเขาไปอะแต่คือเขาเป็นคนคุมให้มันอยู่แบบ
อืม จริง
อืมอืม
โอ้เก่ง
พูดถึงที่พี่ TAEYONG คิดถึงอันหนึ่งที่ SuperM X กับมาเวลและรูปที่ออกมาคือพี่
อา
TAEYONG อนิ่เมะแบบ
อืม
แล้วมันใช่มากเรา
อืม
เหมือนตัวจริงเลยเนาะ
รู้สึกว่า
เป็นเขาอะ
เออเป็นคนที่เขามีความเป็นการ์ตูนอยู่สูงมากแล้วแบบ
เหมือนการ์ตูนอะ
อืม
เชี่ยโคตรดีอะดีมาก
อืม
กรุบกริบ
ใช
กรุบกริบ่ไปที่ใครกันต่อดีคะทุกคน
อ่าไปที่ใครดีคะ
เบบี
เววีไหมเววี
เอ๊ะ
อ่า
เววี
อ่า
อ่ะต่อไปอ่ะผายมือไปทางนี้ค่ะ
อ่าไปที่
อ่ะ
ผาย
เว
ให้เตยไป
มือไปทางนี้
วี
ก่อน
อ่าก็พูดถึงใครก็ไม่ได้เลยก็นอกจากน้อง TEN เท่านั้น
อืม
เย้
เราเต้นดีมากเลยอ่ะ
โอ้ เอ็มวี นี้น้องน้องเป็นผมสีเข้มๆอย่างเงี้ยเนอะอันนี้
ใช
ใช่เราชอบเราชอบ
ดูเหมือนจะเป็นสีแบบน้ำเงินเข้มๆ
่
ใช่เราชอบ TEN ผมเข้ม
อะไรประมาณนี้
โค้ชช็อตก็ตายหนึ่งอยู่แล้ว
แล้ว อืมดีมากแล้ว อืมไม่รู้จะพูดอะไรดี
มันมี
กลั้นกลั้น
การ
อย่างที่อ้อมบอกคือฉากที่เป็นในกระจก เยอะๆในห้องนั้นคือดีมากจริงๆแล้วก็แบบ
ดีมาก อืม
ว้าวมากที่ได้เห็นน้องแบบร้องเพลงกับพี่แบค
อุ๊ยอันนั้น
เป็น
ขึ้นเวอร์ด้วยกัน
น่ะจะ
high note แบบ
เลยอ่
กำลังจะ
วืบ
ใช
พูดเลยว่า
ะ
ขึ้นมาอย่างนี้
่
ว่าเอากันตรงๆคือ
เลยอ่ะ
BAEKHYUN เนี่ยเป็น main vocal ของ เอสเอ็มเลยแบบไม่ใช่แค่
อ่าอืม อืม
EXO นะคือพี่แบ็คเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในของ เอส เอ็ม ที่แบบถ้าพูดเรื่อง
อ่า
เสียงทรงพลัง
เสียงก็คือจะแบบเออจะคิดถึงแบ็คอะไรอย่างเงี้ย
นึกถึงพี่แบคเลย
ซึ่งละ TEN ได้มาแบบอยู่ใน verse เดียวกันแล้วแบบโอ๊
ใช่
high note ด้วยกัน
ย อัน
แล้วไม่
โอ้โห
นี้ดีใจแทนน้อง
ได้แบบแผ่วเลยนะเตยรู้สึกว่าแบบ
จริงดีใจแทนน้อง
เออเขาก็คงไปด้วยกันได้สนับสนุนเกื้อหนุนกันไปอะเนาะ
ถูก
เราน่าจะไปหา perf ดูเนาะ
แล้วแบบดีมากเลย
performance อะเนาะ
ใช่เรา
ใช่
เออนั่นแหละเราดีใจที่น้องได้มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะๆซึ่งแบบพอเหมือนกับ
ใช่
ได้ทำนู่นทำนี่มากๆแล้วเตยรู้สึกว่าน้องมีพัฒนาการดี
แล้วน้อง
จริง
ขึ้น
อืม
ม
น้องเก่งขึ้นเยอะมาก
ทุกๆทุกๆ
าก
เลยอ่ะ
เก่งมาก
แบบ เอ็มวีทุกๆเพลงหรือว่าทุกๆ stage ที่น้องได้ขึ้นอะไรเงี้ยมันมันทำให้เราแบบประทับใจแล้วเราก็เห็นถึงความพยายามของน้องมากจริงๆอะไร
ๆ
ใช
เงี้ยอื่
ถูก
ม
LUCAS ก็เช่นกัน
เออ
อืม
ลูคัส
ที่ตอนนี้แบบทั้งสองคนรับหน้าที่กันหนักมากเพราะ
ใช
จริง
ว่า
่ทั้ง
จนน้องงงไปหมดแล้ว
เดินสายกันแบบทั้ง SuperM ก็โปรโมทอยู่ทั้ง
ทั้ง ทั้ง เอ็นซีท
เออี
เววีทั้ง เอ็นซีที
เอ็นซีทีสองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ
ก็เหนื่อยแล้วเนาะ
อืม
คือต้องงงและสับสนกันบ้างแหละว่าตอนนี้
จริง
ใช่
ใช่
คือฉันเป็น LUCAS
เอ๊ะจะทำ
ก็
อะไร
ยังไง
ก็ตอนนี้ถ่ายรูปกับเววีก็เป็นอย่างนี้แล้วอะ
อยู่ TEN ทำ
เออเป็นอย่างนี้
เป็นอะ
TEN ทำท่า
แล้วอ่ะ
SuperM วะ
น่ารักมากคือน้องก็แบบบับบับบับมา
เบอร์
งง
บอกว่า น้องต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วตอนนี้
จริงเป็นมุมหนึ่งแล้วอะ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
LUCAS มุมเสยไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเขาได้มุมนี้อีกแล้วอะแบบโคสเลยอะ
ลู ลูคัสถีบพี่มา
close up ใกล้ๆก็คือ LUCAS
ถีบพี่เลยอ่ะอืมไม่ไหวอ่ะ
ตลอดเวลา
ดีมาก
อืม
แล้วได้ทุกชุดเป็นคนเอาอยู่ เพราะว่าแบบ body สวยอย่างที่ชมไปทุกๆคลิปอืม
และสังเกตอะว่า เอ็ม วี เนี้ยมันมีฉากลมพัด LUCAS อีกแล้วอะ
ใช่ที่เสิร์ชจากข้างล่างเงี้ย
แล้วก็ลมพัดอะลมไม่ใช่ลมพัดลมพัดลมพัด
รับบท
แล้วคือ LUCAS แบบเสียงมีเอกลักษณ์มาก
อ๋อ
เสียงเขาจะมีความแหบทุ้มๆต่ำๆหน่อยเนาะแล้ว
แอบ
จริง
แบบว่าเสียงแบบเซ็กซี่มากอะ LUCAS อะ
ไม่ไหววะ
และด้วยความที่โครงร่างเขาเนาะเป็นคนแบบสูงใหญ่แล้วแบบแต่งอะไรก็ดู
ใช่
ดูด
ดีไปหมด
อื
ี
ม
ใจเรามันไม่ไหวอะ LUCAS
เออจะไม่ให้อวยก็ไม่ได้ป่าวะ
อ่ะพูดถึงเซ็กซี่ไปแล้วเนาะอีกคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะใครเอ่ย
ใครคะ
นี่คือเข้าแล้วเหรอ
เข้าเหรอเข้าอย่างนี้ได้เหรอ คือเพื่อนเพื่อนเข้าแบบ
เพื่อนรับไม่ทัน
จริงเพื่อนเราไม่ทันเพื่อนกันมาคิดว่าเออเดี๋ยวเราพูดใครอันสุดท้ายกันละ
เออ
อ่ะ
กันอัน
เออ
เข้ามาเลย
นี้ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
เข้าให้เลยค่ะ
ไปก่อน
เข้าให้เลย มาที่ เอ็กโซ
เออ
ไปค่ะ
ใคร ขอร้องเลยใครขอร้องไว้ตรงนี้กราบ
ไหว้ตรงนี้ใครขอร้อง คิมจองอินปานีพี่ด้วยอย่าทำกับพี่แบบ
ได้
นึกว่าจะ
นี้
เห็นกล้ามท้องคิมจองอินอีกแล้ว
ไม่ไหว
โอ้ยเราไม่คิดว่าจะไม่สอนแล้วนะแบบโอ้
โอ้ย
โห
คิดไว้ในหัวแล้วว่ามันต้องมีสัก
สักเพลง
เพลงหนึ่งที่แบบ พี่ใครจะแบบนะคะโอ้ย
สุดท้ายก็
จนได้
ตาย
จน
และชอบมาก
แล้วคือที่โดน spoil ไปก็คือก็คือใครอันนี้แหละ
นั่นแหละ คือพออ้อมเห็นอ้อมเห็นรูปอ้อมเห็นฉากช็อตนี้ใช่ไหมแล้วอ้อมก็ไลน์มาบอกว่าเต้ย
มึงตายแน่
มึงมึงตายแน่นี่ก็คือแบบ
ใครวะใครวะ
ใครวะ
ใครวะใครวะ
มีหลายคน
มีหลายคนมากใครวะ ทุกคนและเราชอบฉากหนึ่งมากที่แบบว่าเหมือนใครกำลังปีนตึกอะ
อ่า
เราเท่มากฉากปีนตึกคือแบบมันมาจากมันมันรู้สึกความแบบตะเกียกตะเกียกตะกายในการปีนมาก
อืม จริง จริงทั้งที่รู้ว่าทุกอย่างเป็น ซี จี แต่ว่าใครทำได้ดีต้อง
เอ
ใช
ชื่นชมเออ
่
อ ใครทำได้ดีเหมือนแบบปีนตึกจริงๆอะค่ะ
อืม อืม
ความและความเซ็กซี่คือมันแบบยืนหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ยืนหนึ่งยืนศูนย์
อืม
ยืนศูนย์
จริง ยืนศูนย์ตอนนี้
ให้เป็นยอด
ใช
ยอดเรี่ยง
ยอด
คิมจองอินคือที่สุดแล้วค่ะ
อ่า
ต่อไปพี่แบ็คก็คือเรื่องเสียงแน่นอนไม่พูดถึงไม่ได
ตอนนี้ อื้ม
ให้อ้อมพูดเลย
เสียงดีมากใช่
แม็กแบบไม่ไหวคือจริงๆเสียงแบ็คก็เป็นเสียงที่เราจำได้ แบบ
อือหือ
แยกได้ทุกครั้งไงทุกเพลงที่เวลา
อืม
run ขึ้นมาแบบนี่คือเสียง BAEKHYUN เป็นคนที่มีเสียงที่แบบมีเสน่ห์มากแล้วเรารู้สึกว่าแบ็คอยู่ถูกที่มากๆเลยอ่ะอันนี้แบ่งท่อนให้ดีแล้วแบบมันมันมีท่อนที่แบบ
อืม
น้องเหินสูงๆแล้วก็มีท่อนที่แบบมามา
อือหือ
mix กับน้อง
อ่
TEN เนาะ
อือหือ
า
คือดีหมดเลยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันส่งแล้วก็แบบดีใจที่แบบแบ็คได้มาร่วมใน SuperM เพราะ
อืม โปรเจกต์นี้
ใช
ว่า
เนาะ
เรารู้สึก่ว่าเหมาะสมมาก
อืม
พี่แบ็ค I love you แหละ
ๆไม่ไหวด
ค่ะ ไปี ที่พี่แทมี่
แทมี่
โอ้โห เราบอกเลยว่าเราโดน TAEMIN ตกอีกแล้ว
Replay ต้องมาแล้วนะ
ตกตลอด replay ต้องมาแล้วนะนูน่า
อยากจะเป็นแบบนูน่าของแบบ
อันอันใน เอ็ม วี นี้จะมีอ่าเหมือนเหมือนน่าจะเป็นการ makeup แหละเนาะ
ใช่อะไร
ใช
ใช่ใช่ใช่
เขียวๆ
่
ใช่
ไม่
อ่ะ
ใช่
แน่ใจว่าตรงเนี้ยจะจะสื่อถึงแบบ
อยู่ตรงเนี้ย
อะไร
อื
สิ่งไหนอะไรยังไงเนาะแต่แต่
ม
อืม
ว่าเออมันมันดูแบบว่าไปกับเขาอีกนั่นแหละ
แล้วเหมือน แล้วเหมือน เอ็ม วี เนี้ยไม่รู้ว่าเราสังเกต
อืม
สังเกตผิดหรือเปล่านะแต่เรามีความรู้สึกว่าเขามีเขาเปลี่ยนสีผมในในสองในสองลุคอะสีผมจากคนละจากคนละสีกันด้วยอะ
อ่า ที่เป็นไฮไลท์ฟ้าๆตอนสุดท้ายใช่
เออใช่ใช
เออเออใช่ใช่
ไหม
่
ใช่
แล้วเราแต่เราเราชอบเราชอบไฮไลท์ฟ้าๆนะเราว่ามันเข้ากับกับเขากับพี่เขาดีอะแล้วแบบว่าความแบบความน่ารักความเซ็กซี่อะ
เสียงอะไรเสียงเป็นไร
แต่เป็น
ก็แบบดึงดูดให้แบบต้องมองอะจริงๆนะแบบเวลาแบบสมมติสมมติเต้นห้าคนอะความเสน่ห์ของ
เขามีเสน่ห์แหละ
TAEMIN อะจะทำให้เราหันไปมองเขาก่อนเลยอะ
เขามีความแบบคาริสมา
อืม อ่าใช่อันนี้ไม่ไม่ไม่
จริง
ที่สุด
ปฏิเสธ
อื
อืม
ม
ก็คือไม่ไหวแล้วทุกคน
ว้าย
จริง
เราแล้วเราก็ต้องขอโทษด้วยว่ามัวแต่ดูความน่ารักความหล่อจนไม่ได้ดูซับเลยว่าเนื้อเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง
จริง
ใช่ต้องยอมรับตรงนี้เลยค่ะ
ไม่ได้อ่านซับเลยอะขอโทษ
เออเออเออ
ไม่ได้อ่านเลย
ขอโทษจริงๆทุกคน
ใช่แต่แต่เหมือนเขาจะบอกประมาณว่าเหมือนเหมือนการฝ่าความยากลำบากไปจนแบบ
อือหือ
อืม
ถึงจุดที่แบบ
อ๋อ
สำเร็จอะไรแนวแนวเนี้ยประมาณนั้นน่ะ
อ่า
เออ
เราก็แบบจับใจความไม่ค่อยทันนะแต่คือรวมๆแล้วก็คือดีค่ะชอบ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปดูอีกสัก
ใช่
ใช่
จริง
ร้อยรอบ
รอยรอบ
ขอแบบไปฟังเพลงอีกสัก
จริงๆเราว่า
รอบ
ใช
ต้องฟังอีกบ่อยๆ
นึง
่
เลยเพราะว่าเนี้ยคือเรายังไม่เคยฟังกันเลย
อะไรเงี้ยเออ ใช่ไม่เคยเลย
ใช่
แต่ขอฝากไว้นิดนึงนะทุกคนคือจริงๆอะ SuperM ทำมาทุกเพลงจริงๆแต่ชอบมีปัญหามากๆคือ
ใช่
SuperM ด้วยความที่มันเป็นน่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ
แบบเขาจะ global
ใช
ทางแบบเอส
่
เอ็มเนาะ
เขาอยากแบบไปตีอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปตีตลาดอเมริกาทีเนี้ยแจ้งทุกคนด้วยความสัตย์จริงอะนะคะคลิปโดนบล็อกตลอดจริงๆ
อืม
และเราก็แก
แล้วทุกๆการ
้
แก้ปัญหาจนปวดหัวไปแล้ว
เออเรามีการแก้ปัญหาทุกๆครั้งมันจะมีทั้งคลิปที่ปล่อยได้และไม่ได้ปล่อยไปเพราะฉะนั้นถ้าคลิปเนี้ยจะเป็นยังไงให้ลุ้นกันถ้ามันปล่อยเต็มไม่ได้มันจะมาเป็นไฮไลท์เหมือนตอนที่เราลงจับปิ้ง
อืม อืม ไฮไลท์เหมือนเดิม
อือหือ
ใช่
แล้วก็
แต่ถ้ามันปล่อยเต็มได้มันก็จะเป็นเต็มเหมือน
แล้วก็ hundred เนาะ
Tiger Inside ใช่
ใช่
hundred ก็ต้องตัดไฮไลท์ใช่
ต้องลุ้นกันทุกคน
ว่าจะเจอแบบไหน
ช่วยกันภาวนาว่าให้ลงเต็มๆได้
คือเราไม่เคยไม่อยากลงเต็มเลยทุกคนเพราะ
เราอยาก
บอกตามตรงว่ามันสร้างรายได้อะไรไม่ได้อยู่แล้วแล้วยอดวิวก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราไม่ได้เอายอดวิวไปทำ
ใช่
อือหือ
อะไรได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือเราปรารถนาจะลงเต็มมากเพราะเราตั้งใจอ่วยที่สุดแต่มันลงไม่ได้นะทุกคนอยากให้เข้าใจกันด้วยนะจ๊
ใช
สุด
ค่ะ
ะ
หัวใจเราให้ SuperM ไป
ใช่
ใช
แล้ว
เพราะว่ามันยิ่งใหญ่เกรียงไกร
่
SuperM
เราต้องพูดทุกครั้งนะคะ
มันคือ
พูด
ใช
มันคือแบบ
ทุกครั้ง
่
ว่าปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
แล้วซึ่งตอนนี้คอนเทนต์หลากหลายไหลเป็นสายน้ำหลากนะทุกคน
นั่นเอง
จริง
ตามกันไม่ทันแล้วค่ะ
จริงตั้งแต่เช้ายันเย็น
วันๆไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรละ
เออ
คือถ้าไปทำงานหายไปแป๊บเดียวคือกลับมาตามไทำลายไม่ทันแล้วอะ
ตามไม่ทันนะแม
มีโทรศัพท์สองเครื่องก็ช่วยอะไรไม่ได้เครื่องนึงเปิด
่
V Live เครื่องนึงเปิด Twitter เครื่องนึงปั่นวิวทุกคนทำยังไงกันชีวิตไม่ต้องหายใจแล้วค่ะ
ใช่เรารู้สึกดีใจมากเลยที่แบบว่า
ก็
แบบมีอะไรออกมาให้เราได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆให้เราได้ติดตามเยอะแยะมากมายใจเรามันก็ไม่ไหวอะแต่เราก็พร้อมเพราะว่าความรัก
ใช่
ใช
ล้วนๆ
เอง
่
หวังว่าแฟนๆที่แบบเป็นคนที่ชอบ SuperM เหมือนกันจะชื่นชอบคลิปนี้เนาะแล้วก็ใค่รที่หลงมาฝาก
ใช
SuperM ด้วยนะจ๊
ฝากด้วยนะ
เย
ะ
คะ
เป็นอีกหนึ่ง unit ของ
้
เอส เอ็ม ที่เราแบบ proud to present
ใช
ใช่
มากๆจริงๆ
่
ฝากด้วยค่ะ
โอเคครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีกอีก สาม ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel เย้สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย
อย่างนี้ปะอย่างนี้ปะนี่
นี่